สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 11 โมงกับ 12 นาทีพี่น้องมื้อนี้นาตาลีสิพาพี่น้องไปอ่อมหมู ใส่มะเขือใส่ผักนางเลิศไปเลยค่ะใส่ข้าวเบือพี่น้อง มื้อนี้ก็วันเสาร์วันที่10 10จังลืมเลย <laughs> 12พี่น้องไปกันเลยค่ะแดดแดดพี่น้องมันหัวลมออกปล่อยๆ อันนี้น้ำข้าวเบือพี่น้องตำมักพริกดิบนี่พริกหล่อหมู หม้อกระพดจะโดนเลย แล้วก็จะใส่ส้มมะขามหน่วยหนึ่งพี่น้อง ครึ่งหนึ่ง ว่าสิไข่ลงไปก่อน แล้วนางเลิศก็ติดลงไปน้ำ อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องขุดอยากกินแกงอ่อมหมู ก็เลยว่าอ่อมเลย เอาหมูลงไปเลย หมู ลงหน้าลงหลังพี่น้อง จะปวดหัว มาพริกออกก่อน น้ำข้าวเบืออันนี้นะ มีข้าวเบือมีทั้งหมักพริกพี่น้องหมักพริกดิบมาเลยขาว อยากเห็น ปลาแดก อ่อมเพาะเจาะแบบอันนี้คือเอาไปซื้อเด้เนาะแซ่บๆไปซื้ออยู่แถวอันแถวตามร้านนะ เขาเจ้าเฮ็ดน่ะคือว่าแซ่บๆแล้วก็ไวๆแล้วเขาเจ้าบ่ได้ช้าได้อ่อม ใส่มะเขือใส่หยังก็แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวนี้นาตาลีปวดหัวพี่น้องปวดหัวดิบ ปวดหัวดิบจักเป็นหยัง คือจะว่าหม้อน่ะก็โพดโพดได้ไปเท่าอันเฮาเอานี่ใส่ล่ะคือว่าบ่โพดบ่ สิพากินข้าวเที่ยงอันแกงอ่อมหมู มือกระจกถ่านดำๆ <coughs> แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน นั่งเผาหม้ออยู่ ปวดกระโบกตา ก็คือมีคนมาเอิ้นเฮาบ่ เพราะว่าเฮาเปิดร้านกาแฟ ถ้าบ่ย้านคนเอิ้นหั้นนะ ผักอีตู่บ่ใส่กะซ่างเนาะ ใส่บ่วะ มาใส่ผักอีเลิศแทนกับมันหัวสิไคแล้วก็แล้วแล้วล่ะวะ จักหน่อยจั่งเบิ่งอีก ในระหว่างนั่งท่าก็กินหมากกล้วยท่าพี่น้อง หมากกล้วยอีตอเอาพอดีมันจะแซ่บ เฮาก็มาใส่มะเขือพี่น้อง ใส่มะเขือไปเลย มะเขือก็มีถ่านไฟพวกนะ ป่นกันจะแซ่บค่ะ ป่นกันไปนำ พอดีอุจุ เมาแต่ว่าเอาน้ำจนบก บ่ไปเบิ่งยายเจ๊กเพิ่น เพิ่นมาเอาใบตองไปให้ไก่เพิ่นกิน เพิ่นเลี้ยงไก่ มันแต่แน่มาเพิ่นหม้อบก เติมน้ำจักหน่อย จืดข้าวเบือเฮาก็กินแล้วพี่น้อง โอ้ ลืมใส่ผักอีตู่ ผักอันนางเลิศ ใส่ไปซะ ก็คือมีคนมาซื้อกาแฟ ก็ได้อยู่นะ พอได้บัตรเติมเงิน ว่าสิใส่ผักกันจอง หากยามมันไปคนละทิศคนละทางก็เลยบ่ใส่พี่น้อง กินเอา แกล้มเอา ปวดกระโบกตาจ้องอย่างหน้าผาก ปวด ปวดจักเป็นจั่งใดล่ะ ลองใส่บ่พี่น้อง ผักคันจองจักสามชิ้น ลองเบิ่งเนาะ จะเป็นอย่างไรให้แซ่บได้ ให้แซ่บให้นัว จักหน่อยจั่งซี้ ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็ปลาแดกจักหน่อยอ้าวไม่มีแต่แนวตื่มเบิดบ่นี่ สิบ่เค็มบ่ เป็นนัวไปเลยพี่น้อง เป็นนัวไปเลย เป็นนัวไปเลยเอาผักอีตู่ไปเลย เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันเด้อ แซ่บเลยเด้ ตื่มปลาแดกหน่อยหนึ่ง กว่าสิบ่คดนะคะปลาแดกในนี่นะ ฮ้อนเด้ แซ่บแฮงเลยพี่น้อง ทำให้สปาแดกนี่ มีแต่สลามพี่น้องมีแต่งา มีแต่ผุดมีแต่งาไม้ แซ่บๆยั่วๆพี่น้องสุกแล้ว เห็นแน่บ่เห็นแน่ค่ากล้อง แล้วแล้วอ่อมหมู เสร็จเรียบร้อย ขออนุญาตสดน้ำก่อน สอบน้ำ จ้ำน้ำพร้อม กัดมะพริกดิบพร้อม ความมันนุ่มมาก คัก งวกหน้างวกหลัง ตอนหมู นุ่มๆ เหลื่อมตาพี่น้อง ตะเว็นส่อง เบิ่ง แซ่บบ่ ผักกันจองเฮาแกงเบิ่ง เด้ กันจองซิมก่อน แซ่บ แซ่บอยู่ อันนี้มันแก้ม เอาแก้มหมูมาอ่อม มันจืด แซ่บแฮงพี่น้อง ตอนเที่ยงพอดี ตอนเที่ยงเนี่ยพอดีนี่แหละ แซ่บ จักจะมัก มือดำๆ ถืกขี้ถ่านไฟ แซ่บแฮงเลยพี่น้อง บัดไปซื้อเขานั้น สุดทั้งน้ำ สุดทั้งตอน เขาจะ โอ้ เฮาลืมใส่บุอันใบโหระพา จั่งมีกลิ่นแบบซื้อ เขาไปซื้อนะ เขาใส่ผักโหระพา แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่เนาะ กลับไปซื้ออันนั้นพี่น้อง แกงเห็ดบดขาวนะ แซ่บๆ เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดนะ เจ้าก็เฮ็ดไว อยู่บ้านอยู่เฮือนมีแต่กินกับกินพี่น้องมื้อนี้นะ อันนี้คือดำมันถึงจังบ่ โอ้ หน้าแข้งมันถือมินขี้มินหม้อ อ่อมจะมีผู้ได้กินพี่น้อง ปิ้ง เบิดนะ ปิ้งก็บ่อยาก อันนั้นก็บ่อยาก อยากกินอ่อมแบบนี้คือสิแซ่บ ตอนมะเขือคือว่าใส่หลายหลาย บ่เห็นนะ ใส่เบิดบ่ กินแล้วแล้วก็นอนเว็นพี่น้อง เกี่ยวข้าว ทั้งข้าวโดนอะไรอะไร ตั้งแต่ข้าวงาน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชมนางพี่น้อง ถ้าว่าถูกใจก็กดติดตามให้เบิ่งอยู่นะคะ